ทุกคนตอนนี้นะคะ เวลา 5:30นะคะ เราก็จะไป อยู่ที่ขนส่งนะคะ เราอยู่กันที่ขนส่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปซื้อตั๋ว ดูกันนะคะ ว่าเราจะ <laughs> ไปไหนกันนะคะ
จ่ายได้เหรอคะ ฮะ
เท่าไหร่คะ 131รถอะไรครับ ตอนนี้ เราหารถไม่เจอ อ๋อ นี่ไง รถคันนี้นะคะ กรุงเทพ PATAYA ไหนอยู่ไหนเอ่ย ไหน
3334เหรอ มืออยู่ข้างหน้านู่น
งง งง หาที่นั่งงง 13 14ข้างหน้าโน่นดูพี่ งง งง พบคนนอนหลับนะคะทุกคน นอนแบบไม่เกรงใจฉันเลย ตอนนี้มาถึงที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ยนะครับที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ PATAYA กันแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ กี่โมงอะ สองทุ่มครึ่งโอนนั่งรถจนแบบตูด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 ขึ้นบ้างไปหมดแล้วนะคะ แต่ก็คุ้มมาก คุ้มกับการมา PATAYA ครั้งนี้นะคะ แต่ ที่เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์กว่านี้ก็คือเรายังไม่ได้หาที่พักกันนะคะ ตอนเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ที่พักกันเมื่อไหร่ เดินทาง
หัวหน้าผัก
คือไม่ได้จ
หน้าผักก็ไม่เต็ม
องที่พักมานะคะตอนนี้
กลัวทำไมครับผม
ก็ยังไม่รู้จะไปนอนที่ไหน ดูนะว่า
เยอะแยะ
จะได้ที่พักเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะได้ที่พัก ตอนประมาณกี่โมงแล้วจะได้นอนที่ไหนกัน ไปดูกันเลยนะคะ เรารอรถแก๊ปเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้ โอ้โหฟินมาก โอ้โห นี่ครับแก๊ปของเรา แก๊ป พาไปท่องเที่ยว59
59 บาท
บาท
นี่เรา59 บาท
มาก โอ้มืด ไม่รู้ว่าเขาพาเราไปตรงไหนนะคะทุกคนตอนเนี้ย
ฝากติดตามช่อง
<laughs>
ไม่
ไม่รู้ว่าเขาพาเราไปตรงไหนนะคะ แต่ปลายทางเราจะไป เทอร์มินอล PATAYA นะคะ แต่เขาพาเรา โอ้โห น่ากลัวมากนะคะทาง น่ากลัวมาก แล้วนะคะปลายทาง เราสองคนถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โอ้ my god มีงานด้วย สวยกว่ากรุงเทพก็คือ PATAYA นี่ค่ะคนรีบไปดูอะไรก็ไม่รู้ ที่นอนก็ยังไม่มี คือจะไม่นอนแล้วนะคะวันเนี้ย คนตอนนี้เรายังหาโรงแรมไม่ได้เลยครับ เรายังหาโรงแรมกันไม่ได้เลยตอนนี้ เราต้องรีบหาโรงแรมกันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ประมาณ สี่ทุ่มครึ่งแล้ว เรายังไม่ได้ที่นอน โอ้โห <laughs> หาโรงแรมสนั่นแล้ว สุดยอด โอ้ยเจอแล้วนะคะ ตอนนี้
นาทีเราที่ไหนเปิดหรอ
เจอแล้วนะคะ
กี่ยูพี่เปิดแล้วพี่เปิด
เย้ เราก็ได้แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ได้ห้องแล้วโอ้โหกี่โมงว่าจะ5 ทุ่มแล้วนะคะเพิ่งได้ห้อง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมห้องนะคะว่ามันจะดีแค่ไหน ในราคาอยู่ที่งบ500 บาท
ห้องใหญ่นะ
ตึง โอ้โห
มันต้องใส่อันนี้เหรอ
ตึงใส่สิ โอ้ยนี่นะคะทุกคนดีมาก
น่ากินกับน้อยเลย
ในราคา500 บาทนะคะทุกคนดีมากเลย วิวข้างนอกก็จะมี
มีดอกไม้ให้เขาชมเลย
ไม่เห็นทะเลแต่มีแต่ผับบาร์นะปะโถ โรงแรมนี้ ทริปPATAYA เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนไว้มาต่อกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายสินะจ๊ะ บ๊ายบาย